รู้สึกอย่างไรนะครับผม คิดว่าการปฏิบัติหน้าที่ของผมในขณะที่ตอนนั้นรักษาการนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเรา ได้ดำเนินการโดยปราศจากอคติ ผมได้ทำด้วยความสุจริตใจนะครับ โดยช่วงเวลาที่ผมต้องรักษาการในฐานะ เป็นผบ.ตร.ตามกฎหมาย ที่ให้อำนาจและหน้าที่ไว้นะครับของพรบตำรวจแห่งชาตินะครับ ในเมื่อผมได้ ใช้ดุลพินิจอย่างรอบคอบ ในเรื่องข้อกฎหมาย ท่านสุรเชษฐ์เนี่ย ถูกศาลออกหมายจับตั้งแต่วันที่ 2 เมษายน นะครับการออกหมายจับของศาล การไม่รับหมายเรียกเป็นองค์ประกอบในการใช้ดุลพินิจของศาล แต่จริงๆแล้วเนี่ยในรายละเอียดแห่งคดีเนี่ย องค์คณะผู้พิพากษาเนี่ยได้มีการ เรียกพนักงานสอบสวนไปซักถาม ใช้เวลาเกือบวันถึงจะออกหมายจับนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหตุและผลที่ทำให้ผม มาใช้ดุลพินิจ นับตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 18 นะครับนั่นคือใช้เวลาถึง 16 วัน ในการพิจารณาและก็รับรายงานจากฝ่ายดำเนินการ เมื่อสิ่งที่เราทำโดยปราศจากอคติหรือ การที่ ผมถูกกล่าวหาว่า จะไปสกัดแข้งสกัดขาของท่านรองผบ.ในการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ย ผมเรียนแล้วว่าผมทำด้วยความสุจริตผมจึงไม่ได้มีความคิดอะไรเช่นนั้น เมื่อผลที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เป็นเพียง มติที่คณะกรรมการได้พิจารณา จากทั้งคำแถลงและการอภิปรายของคณะกรรมการ ผมไม่มีความดีใจไม่มีความเสียใจ นะครับแต่ว่า ผลการพิจารณาเป็นไปตามเหตุผล แล้วก็ การ อภิปรายให้เหตุผลของคณะกรรมการซึ่งผมเนี่ยไม่ทราบเลยว่าอภิปรายกันอย่างไรนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ ปกติว่านี่คือผลที่ออกมาจากการพิจารณาของเราเอง ว่าเราทำด้วยข้อกฎหมาย ข้อเท็จจริงพฤติการและความร้ายแรงที่มันเกิดขึ้น เพราะมันกระทบต่อการสร้างความเชื่อมั่น ที่ประชาชนมีต่อเรา
สบายใจขึ้นไหมครับก่อนหน้านี้ทราบว่า
ขออีกนิดนึงได้ไหมคะเมื่อวานมีจังหวะหนึ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีเดินมาแล้วก็ตบไหล่ท่านเบาๆอันนี้มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าในอนาคต
ผมว่าเป็นการทักทายปกตินะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับเพราะว่า ผมเองก็เพิ่งพ้นจากหน้าที่รักษาการเนี่ยในช่วง 3 เดือนนะ3 เดือนก็ได้ทำงานร่วมกับท่านอย่างใกล้ชิด ท่านเข้ามาวันนี้เป็นวันแรกที่หลังจากผมพ้นหน้าที่ก็คงมาทักทายเป็นเรื่องปกติครับไม่มีอะไรหรอกนะครับ
ค่ะ
มีการทาบทามไปยังหน่วยงานอื่นบ้างไหมครับเพราะมันมีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้พอสมควรว่าอาจจะมีตำรวจระดับสูงที่อาจจะเปลี่ยนไปอยู่อีกหน่วยงานหนึ่งแล้วได้ตำแหน่งสูงกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ่นใจ
ทับทามใครครับ
มีทาบทามมาถึงท่าน
ทับทามผมเหรอครับ
ท่านไหมคะค่ะ
มีไหม
เอาอย่างนี้ครับไม่ว่าจะมีหรือไม่มีนะ ผมไม่ไปหรอกครับผมขอเป็นตำรวจจนเกษียณนะครับ เพราะว่าผมรักอาชีพนี้นะครับ
ท่านคะกับท่านบิ๊กต่อที่กลับเข้ามาแล้วเนี่ยหลังจากกลับเข้ามาได้มีการคุยกันหรือยังคะกับท่านผบ.ค่ะ
ก็ได้มีการหารือเรื่องงานกันในพิธีการเราไปร่วมพิธีต่างๆท่านก็ ให้นโยบายการทำงานกับผมหารือเรื่องงานกันที่เราจะเดินหน้าตำรวจ ให้ทำงาน ที่จะสร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
ต่อพี่น้องประชาชน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ค่ะมีการจับสัญญาณว่า
เอาตอนนี้ก่อน
เหมือนมีคำสั่งคือพี่โจเขาบอกว่าเขาไม่แปลกใจที่มติของกตรออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่คณะกรรมการเป็นลูกน้องของผบตรมันแปลว่ากตรไม่
รเนี่ยออกมาเป็นลบกับท่านเนี่ยท่านทีนี้ท่านจะฟ้องกับทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยไหมครับจะลามมาถึงท่านด้วยตรงนี้เรา ยังไงครับ
เรื่องการฟ้องร้องเป็นเรื่องปกติครับ ผู้ที่ ถูกออกคำสั่งนะครับหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ย ก็เป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์ที่ท่านรองสุรเชษฐ์จะใช้ ในการฟ้องร้องผู้ถูกฟ้องนะครับ ก็จะต้องใช้สิทธิ์ในการแก้ต่างนะครับ ต่อ องค์กรหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการรับคำฟ้องต่างๆก็เป็นเรื่องปกติของผู้ฟ้องกับผู้ถูกฟ้องอยู่แล้ว ผมเป็นตำรวจนะผมเชื่อว่า ไม่ว่าจะที่ยืนอยู่ข้างซ้ายข้างขวาผมเนี่ยหรือตำรวจทั้งหมดเนี่ย เราทำหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เราหนีไม่พ้นหรอกครับที่เราอาจจะต้องถูกผู้ที่เราไปจับกุมบ้างผู้ที่เราเข้าไปตรวจค้นบ้างเนี่ยฟ้องร้องเราก็ต้องพร้อมรับสถานการณ์เหล่านี้ แต่ถ้าเราทำอะไรด้วยความสุจริตใจเป็นที่ตั้งนะครับโดยไม่มีเจตนาใดๆแอบแฝงเนี่ยผมยืนยันว่าผมไม่มีเจตนาทั้งปกติและเจตนาพิเศษในเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ในขณะที่ผมรักษาการเลยนี่นะครับ ผม
การว่าบิ๊กต่อเนี่ยอาจจะทิ้งเก้าอี้ผบ.ตร.เพื่อไปรับตำแหน่งอื่นแล้วก็ท่านอาจจะได้กลับมารักษาการอีกครั้งอันนี้มีได้ยินมาบ้างไหมคะเรื่องกระแสข่าวเนี่ย
ไม่ทราบจริงๆ ผมพูดตรงๆว่าไม่ทราบจริงๆนะครับท่านกลับมาท่านก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ผบ.ตร.เป็นผู้นำองค์กรของเรา
เพราะว่าอย่าง ค่ะ
ผมก็เป็นรองผบ.ช่วยงานท่านนะครับส่วนเรื่องอื่นเนี่ยท่านก็ไป
ค่ะ
พิจารณาแล้วก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมเราเอง
ค่ะ
เรามีหน้าที่ทำงานกัน